ข้างบนมาข้างบน เห็นไหม เห็นไหมเป็นต้น ไม่ว่าจะมาข้างบนหรือข้างไหนก็แล้วแต่แหละมัน ไม่ต่างกัน นะครับเอาแทงลำตัว เห็นไหม เห็นไหม ก็ได้หมด เอาแทงข้างโน้น เห็นไหม จะใช้ก็ได้ ป้องกันการรุมนะจากฝั่ง ไหนก็ได้เปลี่ยนการ์ด ก็ได้ เป็น
สอง
เห็นไหม เล่นงาน ได้ เห็นไหมเป็นต้น นะ รอดไป คอนโทรล เห็นไหม นะลุก